สวัสดี สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มาจ้า มื้อนี้นิรมนกะสิไปเมืองหลวงนะจ้ะ เมืองหลวงออสโลจ้ะ ไปกับเพื่อนรถข้างหน้าอีกคันหนึ่งจ้ะ มันฝนกะตกพี่น้องเอ้ย บนเขาบนดอยจ้ะ ถนนหนทางกะสิสวิงสวิงจังซี่ล่ะจ้ะ ลายตานี่เด้อจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะจ้ะ ตามวิวตามทางตามถนนหนทาง มันเป็นแนวใด นิรมนจะเก็บให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ จ้ะพี่น้องจ้า นี่เด้อจ้ะ นิรมนกับเพื่อนขึ้นมาอีกทางเดียวนี่แหละพี่น้อง วิวบรรยากาศเป็นหน้าผาจังซี่ล่ะจ้ะ เป็นหน้าผา เป็นวิว เป็นจังซี่ล่ะจ้ะ ทางแคบพอจะเบียดกันไปได้ ตามไปชมนะจ้า ทำเฮ็ดถนนหนทางพี่น้อง เจาะถ้ำเก่งในประเทศเนี่ย นำเหวนำฟ้านำภูนำผาจังซี่ ต้องถ่ารถไอ้คันข้างหน้าที่เป็นไฟกระพริบกระพริบนะ นำทางเลยจ้ะ มาเส้นนี้ โอ้ เบื่อเขาเจ้าสร้างถนนตะดนแล้วนะพี่น้องเอ้ย เป็น 2-3 ปีละ สองฟืนสองไฟ ความทำหลายจุด มาวันนี้แล้ว ได้ ละมน เจาะถ้ำเฮ็ดถนนหนทางพี่น้อง เจาะถ้ำเก่งในประเทศเนี่ย นำเหวนำฟ้านำภูนำผาจังซี่ ต้องถ่ารถไอ้คันข้างหน้าที่เป็นไฟกระพริบกระพริบนะ นำทางเลยจ้ะ มาเส้นนี้ โอ้ เบื่อเขาเจ้าสร้างถนนตะดนแล้วนะพี่น้องเอ้ย เป็น 2-3 ปีละ สองฟืนสองไฟ ความทำหลายจุด มาวันนี้แล้ว ได้ จ้า บรรยากาศตามไหล่ทางให้เบิ่งนะจ้า ว่าชมวิว รถข้างหน้าเนี่ยเป็นรถเพื่อนด้วยจ้ะ รถเพื่อนที่ไปด้วยกันจ้ะ หมอกทั้งควันทั้งหิมะ นี่แค่เพิ่งจะเริ่มนะจ๊ะ สวยงามปะจ้ะ ดอกหญ้า พวกต้นหมอกต้นไม้ก็เปลี่ยนสีแดงสีเหลืองเนาะ ภูเขาหิมาลัยบ่ <laughs> งามงามงาม เป็นบรรยากาศสวยงามให้พี่น้องเบิ่งตามไหล่ทางนี่แหละเนาะจ้ะ สวยงามหมอกควันกระลายพี่น้องจ้า ขาวๆนั่นคือหิมะเด้อจ้ะถนนก็ลื่นจ้ะอู้วีไฮกับ vinterdekk
Nei, vi har ikke.
บ่ได้ใส่ล้ออัน ตะปูมาเลยพี่น้องเอ้ยล้อรถ
Etter 300 meter, ta av til venstre.
ก็ได้ลื่นดีแท้เด้อนี่เด้อ Må sikte for kjøre her. ที่จริงต้องเป็นล้อตะปูนะคะ ช่วงหน้าหนาว แต่นี่ไม่คิดว่าจะมีหิมะนะจ๊ะพี่น้องก็เลยไม่ได้เปลี่ยน ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
Ta av til venstre.
GPS ก็บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา Må sikte er bilen ikke bytte dekk เพราะมันลื่นถนนพี่น้องต้องระวังจ้ะเพราะว่า เราบ่ได้ใส่ล้อหน้าหนาวล้อ vinter นะจ๊ะ ล้อตะปูนะจ๊ะพี่น้อง หิมะมาไวปีนี้
Etter 800 meter, snu når det er mulig.
มีเสียง GPS บอกทางจ้า สวยไหมคะ ข้างหน้ารถคุณเพื่อน โอ๊ตปริชาติ ยูน ขับนำหน้ากันจ้ะ ขับรถตามกันจ้ะ ไปเมืองร่วงกันเนาะ ควันกันลง ชมวิวตามไหล่ทางกับหนูเนี่ยนะพี่น้องจ้ามาเนี่ย สวยไหมคะ หมอก